เคยไหมคะ ตอนที่กำลังหลับหลับตื่นตื่นอยู่ดีๆ ก็ฝันถึงข้าวเหนียวมูนหน้าสังขยาหอมละมุน เยิ้มเยิ้มหวานมัน เคียงข้างข้าวเหนียวนุ่มๆ สีขาววาวใส เหมือนเพิ่งมูนเสร็จใหม่ ถ้าใครไม่เคยฝัน ฉันคนหนึ่งแหละที่เพิ่งเจอมากับตัวเมื่อคืนนี้ เรื่องมันเริ่มจากว่าฉันกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อ ไอ้เม้ง ดันสมัครไปเรียนทำข้าวเหนียวมูนกับคุณยายคนหนึ่งในตลาดเช้า ยายสมพร ยายแกขึ้นชื่อว่ามูนข้าวเหนียวอร่อยที่สุดในตลาดบ่าย ใครไปสายหมดสิทธิ์กินนะบอกเลย แต่สิ่งที่พีคอคือ ไม่ใช่แค่ได้สูตรเด็ดหอมเนียน แบบที่ร้านไหนก็ลอกไม่ได้ ยายสมพรยังเล่าเรื่องหนึ่งให้เราฟังตอนนั่งรอข้าวเหนียวระอุอยู่ในหวดไอน้ำ เรื่องของนางผมหอมกับข้าวเหนียวมูนหน้าสังขยา และนี่แหละค่ะ จุดเริ่มต้นของความฝันประหลาดที่ฉันไม่เคยลืม คืนนั้นฉันฝันว่าหลงเข้าไปในป่าลึก ป่าที่มีต้นไม้สูงเท่าหอคอย ใบไม้ส่งเสียงดังกระซิบเหมือนกำลังเล่าเรื่องอะไรบางอย่าง ฉันเดินตามกลิ่นหอมหวานลอยมา คล้ายกลิ่นน้ำกะทิผสมใบเตยอ่อนๆ จนเจอเรือนไม้ทรงไทยหลังใหญ่อยู่กลางป่า มีหญิงสาวคนหนึ่ง ผมยาวดำขลับยิ่งกว่าคืนเดือนดับ เส้นผมเธอยาวลากพื้นไปไกลสุดสายตา เธอชื่อว่านางผมหอม เจ้าหลงมาในป่าของข้าได้เช่นไร ฉันตอบไปว่ากลิ่นข้าวเหนียวมูนหน้าสังขยาของเจ้าพามา หญิงสาวหัวเราะเบาๆ แล้วชี้ไปที่ถาดข้าวเหนียวมูนหน้าสังขยาบนโต๊ะไม้สัก ถ้าเจ้ากินคำนี้ ข้าจะเล่าเรื่องของข้าให้ฟัง ฉันไม่ลังเลเลยค่ะ รีบตักข้าวเหนียวมูนราดสังขยานุ่มๆ นั่นเข้าปาก โอ้ย รสชาติที่สุดแห่งการเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ หวานมัน ละมุนเหมือนฝัน และนี่คือเรื่องราวที่นางผมหอมเล่าให้ฉันฟังในฝันคืนนั้น เมื่อหลายร้อยปีก่อน ข้าเป็นธิดาแม่ค้าข้าวเหนียวชื่อแม่คำแก้วในเมืองบางกอก ข้าชอบทำข้าวเหนียวมูนกับแม่ทุกวัน ข้าวเหนียวของเรามูนด้วยน้ำกะทิสด หอมใบเตยอ่อน และใส่น้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวข้นๆ วันหนึ่ง เจ้าชายหนุ่มผู้หนึ่งจากเมืองไกลมาชิมข้าว เขาตกหลุมรักข้าเพราะเส้นผมที่ยาวสลวย และข้าวเหนียวมูนถ้วยนั้นดูสิคะ จะเป็นรักแท้หรือรักเพราะของหวานเนี่ย แต่แม่ข้ากลัวเจ้าชายจะหลอกลวง จึงทดสอบว่า ถ้ารักจริงต้องหาสังขยาใบเตยที่หวานหอมที่สุดในเมืองมาให้ข้ากินคู่ข้าวเหนียวก่อน เจ้าชายใช้เวลาตามหาสังขยาทั่วเมือง ลองชิมทุกร้านจนเจอ แม่สังขยาแห่งท่าช้างผู้ใช้ไข่เป็ดสดๆกับน้ำกะทิสด เคี่ยวกับใบเตยจนเนียนนุ่ม ไม่มีไอ้เส้นๆให้ขัดใจ เมื่อเจ้าชายได้สังขยามา ข้าจึงนำข้าวเหนียวมูนราดสังขยานั้นไปถวายเจ้าพระยาเจ้าเมือง งานเลี้ยงคราวนั้น ขนมถ้วยนี้ทำให้เจ้าเมืองยิ้มกว้างจนลืมสงคราม ตั้งแต่นั้น คนจึงถือว่าข้าวเหนียวมูนหน้าสังขยาเป็นขนมมงคล วันดีคืนดีใครทำขนมถ้วยนี้แจก ถือว่าเสริมสิริมงคลให้บ้านเมืองสงบสุข แล้วเส้นผมเจ้ายาวขนาดนี้ ทำไมไม่ตัดละเส้นผมข้านี่แหละ เป็นเคล็ดลับมูนข้าวเหนียวให้หอมเนียนมัน ข้าวเม็ดใสวาว เพราะข้าจะโรยน้ำกะทิใส่ลงไปพร้อมปอยผมหนึ่งเส้น โอ้โห เอาจริงๆ ก็ไม่แน่ใจว่าขนมถ้วยไหนที่เคยกินมามีเส้นผมนางผมหอมนี่ปนมาด้วยไหมนะ แล้วฉันก็ตื่น พร้อมกลิ่นข้าวเหนียวมูนลอยฟุ้งอยู่ในห้องนอน พอตื่นสายๆ ฉันกับไอ้เม้งก็ไปเรียนทำข้าวเหนียวมูนกับยายสมพรตามนัด ระหว่างที่กำลังมูนข้าวเหนียว ฉันเล่าเรื่องฝันให้ไอ้เม้งฟัง มันขำกลิ้งบอก เอ็งนี่อินนิยายมากไปแล้ว แต่ยายสมพรหัวเราะเสียงเบาๆ แล้วบอกว่า เขาเล่าว่าในข้าวเหนียวมูนถ้วยแรกของวัน จะต้องอธิษฐานขอพรต่อเจ้านางผมหอมเสมอ ข้าวเหนียวจะได้หอมเนียนนุ่ม ไม่มีเม็ดกระด้าง ฟังดูแอบขลังอยู่เหมือนกันนะ และนี่แหละค่ะ เรื่องราวขนมถ้วยที่ไม่เคยธรรมดาเลย รู้ไหมคะ ข้าวเหนียวมูนดีๆ เขาจะใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงู เพราะเม็ดข้าวเหนียวนุ่มเหนียวกำลังดี มูนแล้วใส่กะทิจะซึมเข้ากลางเม็ด น้ำกะทิที่ใช้ ต้องเคี่ยวไฟอ่อนๆ กับใบเตยอ่อนๆ และน้ำตาลมะพร้าวแท้ ถึงจะหอมหวานละมุนไม่แสบคอ ส่วนสังขยา ไข่เป็ดจะให้เนื้อเนียน มันกว่าไข่ไก่ เคี่ยวกับน้ำกะทิสด น้ำตาลปี๊บ และใบเตยหอมๆ เนื้อจะข้นแต่ไม่แข็ง ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้ดู มีสูตรอาหารอยู่ท้ายคลิปเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วรสชาติเป็นยังไง อย่าลืมมาแชร์ให้ฟังด้วยนะคะว่าใครจะได้กลิ่นหอมของนางผมหอมลอยออกจากหม้อเหมือนฉันบ้าง
ชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วกดติดตามครัวเล่าเรื่องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ